ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากหาโอกาสให้กับตัวเอง อยากหารายได้สร้างอาชีพใหม่บนออนไลน์ค่ะ คลิปนี้เหมาะกับคุณค่ะ ครูซ่าเจ้าของแบรนด์ดารา เปิดรับตัวแทนรุ่นแรกค่ะ เป็นตัวแทนที่ไม่ต้องสต็อกสินค้าค่ะ ลงทุนแค่ 700 บาท ได้สครับไปขาย 2 กระปุก และในสครับรุ่นแรกนี้คุณจะได้ลูกแก้วนะคะ ที่เป็นสครับมงคลเสริมพลังงานการค้าขายของคุณด้วยค่ะ คุณลองคิดดูนะคะ ถ้าวันนี้เงิน 700 บาท สามารถทำให้คุณลุกขึ้นมาเริ่มต้น และทำให้คุณเปิดโอกาสให้กับตัวเองบนออนไลน์ คุณว่ามันจะสุดยอดขนาดไหนคะ และครูซ่ารับแค่ 100 ท่านเท่านั้นสำหรับตัวแทนไม่สต็อกสินค้าค่ะ และข้อดีที่คุณจะได้จากการเป็นตัวแทนไม่สต็อกสินค้าก็คือ คุณจะได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มของแต่ละแม่ทีมค่ะ ซึ่งจะมีภาพนะคะ แอดโฆษณามูลค่าหลากหลายหมื่นให้คุณฟรีๆเลยค่ะ และก็จะมีคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการขายรวมถึงการที่คุณจะได้รับพลังทีมค่ะ และก็ได้ความรู้ได้พี่เลี้ยงแม่ทัพแม่ทีม CEO นะคะ ของแบรนด์ดาราเป็นพี่เลี้ยงคุณด้วย ถ้าเงิน 700 บาทนี้สามารถที่จะเปลี่ยนหน้าตาชีวิตของคุณใน 6 เดือนนี้ได้ ถ้าคุณสนใจนะคะ ให้คุณพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ และปีนี้มาเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ เริ่มทันที คุณนี่แหละค่ะ ที่ต้องเปลี่ยนชีวิตไปกับครูซ่าค่ะ